พ่อบอยกับเม็ดบัวจะคู่กันทุกวันแบบนี้ไม่ได้นะครับ ก็จะทุกวันเกินนั่งแกะพี่น้องนั่งแกะเม็ดบัวตั้งแต่ไหว้พระเสร็จพี่น้อง <laughs> พ่อนั่งแกะเม็ดบัวนะครับ เข้าไปถามข่าวพ่อพี่น้องครับ พ่อหายยังครับ
ยังเลย
ยังเลย
ตัวร้อนอยู่ต้องกินยาตลอด เธอไปไสมามื้อวาน
ไปนครพนมครับ
ไปกับผู้ใด
ไปกับพ่อกับแม่ครับ อ้ายหยุดงานก็เลยไปเที่ยว ไปเบิ่งไหลเรือไฟครับ นั่งแกะเบิดมื้อก็ได้เดะพี่น้อง พ่อยังไม่แต่งหน้าพ่อเพิ่งไหว้พระเสร็จ
คนหลายบ่อยู่นครพนม
หลายครับ แน่นแน่นคือจั่งเราไปเลยครับ วันนี้คนก็เยอะนะครับ คนแบบเต็มหน้าเวทีคันสิคันว่าเก็บบัตรฟรีคือสิได้หลายคัก เป็นตาเบิ่งพี่น้อง นั่งแกะเม็ดบัวพี่น้องครับ ถามข่าวพ่อ แม่ก็แม่ก็มาถึงแล้วนะครับ เกิบก็บ่ได้ใส่เดะ จะพาไปดูจะพาไปดูหน้าเวทีครับ พี่น้องท่าฟังลำพี่น้องครับ หน้าเวที ตอนนี้คือแบบเต็มแล้วนะครับ เต็มสนามแล้วพี่น้องครับ ตอนนี้จะสี่ทุ่มแล้วนะครับ เพราะว่า รอรอเวทีทางนี้รอเวทีทางนี้เลยเหรอครับพี่น้องครับค่อยสิแสดงทางนี้ได้ เจอกันแน่นอนนะครับหมอลำใจเกินร้อยคืนนี้ ก็ยังแกะเม็ดบัวเหมือนเดิมนะครับ ผู้หนึ่งอ่ะนอนอยู่เทิงรถผู้หนึ่งลงมาแกะเม็ดบัวอยู่ทางล่างพี่น้อง